พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติและคณะ ลงพื้นที่ติดตามการบริหารจัดการน้ำและแผนบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครปฐมและราชบุรี โดยมีดร.ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทานและผู้เกี่ยวข้อง บรรยายสรุปภาพรวมและร่วมลงพื้นที่ในครั้งนี้ ดร.ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทานกล่าวว่า จากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยา ที่มีแนวโน้มทวีความรุนแรงและความถี่เพิ่มมากขึ้น กรมชลประทานจึงได้ศึกษาและดำเนินการตาม9แผนบรรเทาอุทกภัยลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง เพื่อช่วยบรรเทาปัญหาน้ำหลากในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาทั้งระบบ โดยในพื้นที่ฝั่งลุ่มน้ำท่าจีน กรมชลประทานได้ดำเนินโครงการปรับปรุงระบบชลประทานเจ้าพระยาฝั่งตะวันตก และโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำแม่น้ำท่าจีน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในช่วงฤดูน้ำหลาก เป็นการบรรเทาความเสียหายจากอุทกภัยในพื้นที่ นอกจากนี้ยังได้ปรับปรุงประตูระบายน้ำคลองบางแก้ว พร้อมก่อสร้างกำแพงป้องกันตลิ่งคลองบางแก้วทั้งสองฝั่ง เพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำแม่กลอง กรมชลประทานได้วางแผนจัดสรรน้ำและแผนการเพาะปลูก ให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำต้นทุนที่มีอยู่อย่างรอบคอบ เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ มีน้ำใช้เพียงพอตลอดช่วงฤดูแล้งนี้
การปรับปรุงคลองแนวดิ่งนะครับคลองแนวดิ่งก็ตั้งแต่คลองเจ้าเจ็ดบยี่หกลงมาซึ่งเป็นคลองแนวออกตกลงมาถึงผ่านมาคลองพระยาบรรลือคลองมหาสวัสดิ์นะครับแล้วเสร็จมาถึงคลองแก้มลิงมหาชัยสนามชัยซึ่งอันนี้ก็จะมีการ ขุดหรือปรับปรุงคลองยาวมาสัก300 กิโลเมตรรวมทั้งหมดนะครับเสร็จก็มีการทำอุโมงค์ของกรมชลประทานอยู่2จุดด้วยกันจุดที่จากยาวประมาณสัก6 กิโลเมตร1จุดนะครับอีกส่วนหนึ่งประมาณ12 กิโลเมตรเพื่อจะนำน้ำแนว เหนือใต้ลงมาสู่ที่ แก้มลิงมหาชัยสนามชัยส่วนอีกแผนหนึ่งก็เรื่องของปรับปรุงประสิทธิภาพการระบายน้ำของแม่น้ำท่าจีนอันนี้มีการขุดลอกคลองขุดลอกแม่น้ำนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำอีกส่วนหนึ่งก็พวกช่องลัดต่างๆนะครับลัดท่าคาลัดนางแท่นก็มีการปรับปรุงการระบายน้ำให้สามารถที่ระบายน้ำได้ไวขึ้นคล้ายๆกับที่คลองลัดโพอันเนื่องมาจากมติของรัชกาลที่9ที่สำคัญเองนะครับในการบริหารการน้ำเนี่ยของท่าจีนเองก็ต้องทำบูรณาการควบคู่ไปกับของกรมเจ้าท่าที่มีการขุดลอกแม่น้ำจีนตลอดท้ายประตูโพยาลงมาถึงอ่าวไทยก็สามารถที่จะให้ระบายน้ำนะครับส่วนเกินที่จากเขื่อนเจ้าพระยามาได้นะอีกส่วนหนึ่งนะครับที่มีน้ำท่วมขังแถวอำเภอนครชัยศรีก็มีการ ทำประตูระบายน้ำคลองบางแก้วซึ่งคลองบางแก้วเนี่ยยาวมาสัก50 กิโลเมตรนะครับเชื่อมระหว่างแม่น้ำแม่กลองนะครับมาที่แม่น้ำท่าจีน ตรงนี้กรมชลประทานเองก็ได้ดำเนินการปรับแผนงบประมาณนะครับดำเนินการในปีพ.ศ.
2566 จำนวน 42 ล้าน และประตูตัวนี้ก็คาดว่าเสร็จภายในปีนี้ ตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการเตรียมความพร้อมนะครับ เพราะว่าประตูนี้ก็สามารถระบายน้ำ40 ลูกบาศก์เมตรต่อนาที อีกส่วนหนึ่งนะตรงนี้คือมาสร้างความมั่นใจเกี่ยวเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคนะครับ ก็มีการประปาส่วนภูมิภาคก็มีการขอขยายนะครับการใช้น้ำจาก 4,000 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง เป็นวันละ 6,000 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาประเมินและมีน้ำเพียงพอในปีนี้นะครับ เพราะว่าในการจัดสรรน้ำของลุ่มน้ำแม่กลองจะมีเขื่อนหลักอยู่ 2 เขื่อน ก็คือเขื่อนศรีนครินทร์กับเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ ก็มีปัจจุบันมีน้ำอยู่ครับประมาณสัก 8,000 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือนะครับตัวเลขกลมๆมีน้ำเพียงพอ พร้อมกับมีการสำรองน้ำไว้นะครับเผื่อเรื่องของฝนทิ้งช่วง หรือฝนตกมาล่ามาช้าอีกประมาณสัก3,000 ล้าน 4,000 ล้านลูกบาศก์เมตรครับตรงนี้ครับ